ปะครับไปกินข้าวกันครั
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้านิรุบลลำเพลิน Official ค่ะ
ปาด สูตรแหมอิหยังนี่
เขามาหอดงานแล้ว เอาคอลเลกชันเศร้าหนาวดิมันก็เตรียมพร้อม
ปา ด อันนี้อันนี้
นั่งแบบเป็นเด็กก่อน
อันนี้ F มาจาก TikTok ใช่ไหมคะเนี่ย
เอฟมาจาก TikTok เห็นนั่งแบบเขาใส่เป็นตาหัก
เดี๋ยวจะคล้องใจเป็นอะไรแบบนี้ เอาเจเล่แรงอยู่นะ
ไอ้เจเล่
ไปกินข้าวกันค่ะ
พี่น้องคือจังสิเป็นหวัดอีกแล้วนี่ล่ะ เด็กน้อยพากันไข่ใส่ไม้น้ำกันตีดกันมุนอับยับ มาถึงแล้วเป็นไงไอ้เต้าอ้วน
อะไรเต้าอ้วงโอ้โหว่าแต่ละเต้าอ้วงดูตัวเองเลยเต้าอ้วงอ่ะ
มึงก็อ้วนขาดดิ มึงก็อ้วนขา เอ๊ะเมื่อนี่เป็นไง บ่ฝนกับหนาวล่ะไป ไฟนี่รูบนมาหอนงานข้านไฟว่าท่านได้ขึ้นนะเอา ไปกับไผ นี่ทีมงาน เอาไฟดับเขาเจ้าบ่ทันได้ไล่สายมาซะบ่ มาหอนงานแล้วพี่น้องคะเมื่อกี้ว่าสิถ่ายคลิปยังเขามาแต่ว่าเมื่อกี้ไฟมันดับ ก็เลยเอาของไปไว้เต็นท์ซะก่อนนะคะบางทีมงาน FC เฮากับปูสาดทาแล้ว หมู่เจ้าคือเฝ้าปูสาดแท้ จากน้อยรถฉากเพิ่นสิออกหมู่เจ้าจะได้ย้ายสาดอีกรอบนึงเด้อนี่ สู้เด้อแม่เอ้ยผู้ใด FC สาวน้อยเพิ่นเหนียวแน่นพี่น้อง มี อะไรอ้วง
เต้าอ้วง
แบกอะไรเนี่ยไปไหนนี่ มาเฝ้าปูสาดแท้แม่
ปูแล้ว
จากน้อยรถฉากเพิ่นสิออกมุเจ้าจะได้ยับอีกเด้อนี่ แม่นจ้าเพิ่นสิต้องออก
เขาออก
<laughs> ไอ้แม่รอดผู้เดียวสาดอีแม่บ่ได้ติง ที่เหลือจะยับเบิด <laughs> ยังเงียบอยู่เลยพี่โจงนั่งเล่นอยู่ในรถอยู่เลย สงสัยยังไม่ประชุมหรอก นี่ FC สาวหน่อยเขาเปียอยู่แล้วผลปูสัตว์นะเนื้อที่ไรหนึ่งพอดีจุ่มเนี่ยพี่น้อง
บ่มาเนี่ยแม่บ่มาดอกเด้
เอียงก็ค่ะแม่
บ่มาแม่บ่มานะแม่ใจให้ให้ลูกสาวอยู่มาก่อน
เฮ้อ
อันนี้ FC เขาเนี่ย
FC อุ๋งอิง
เออ บ่มาบ่ได้ดอกข่อยบ่มาบ่ได้ดอกว่าพาข่อยไปพาข่อยไป
เออ
เหยียบฮอดจมูกแล้วบ่มาจังได
เนี่ย
โอ้ ยคักหลายว่ะ
บ่ในโทรศัพท์ตับเปียกตับแฉะ
อุ๋งอิง ห้ามนอนหลับก่อนเด้ออุ๋งอิงออกเด็กนะคะคอนเสิร์ตอุ๋งอิงอยู่ช่วง
มื้อนี้ตั้งเวทีศาสตร์เนาะ
บอกกับว่าถือว่าซาจ้ะมันหัวกับ6 โมงกว่าพอเขาเล่น3 ทุ่มเด้3 ทุ่มกว่ามันถึงได้เล่น
แม่ว่า
อันนี้จองคิวอะไรเด้อเด้อ
นะแม่ว่าอัน ว่ากับลูกสาวนัดกันว่ามันพาลูกไปเฮ็ดแขว ก็นัดกันแล้วทำไมไปทำทั้งสองอย่างเฮ็ดแขวไปดูดสิวอีกมันยังบ่มาอยู่ หลานสาวมาส่งที่นี่ว่ามันเต็มเบิดระบบศาสตร์สนุก
แม่สิพาน้องไปเบิ่ง
เนื้อที่พี่น้องเพิ่นปูนี่ไร่หนึ่งพอดีเลยนี่พี่น้องเฉพาะจุ่มนี่นี่ไร่หนึ่ง
ว่าแล้วเนาะ
เห็นแต่บอก
ติดตามแต่ในโทรศัพท์
เอาเป็นผู้ใดมาเฮ็ดคักซะนี่เอาฮอดเปนอนมานอนนี่แม่มาเฮ็ดคักแท้
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์เนาะเห็นแต่หมองอื่นคนก็ทราบลาบปูไปเบิดแล้วผู้บางคนไปปูตั้งแต่เว้นบุญเนาะ
อีหลีจ้าเมื่อนั้นหนูไป11โมงปูแล้วแม่แม่
ไปเว่าไปฟังว่ามันสิมีหม่องนั่งบ่ล่ะไปก็ได้
มีอยู่ดอกเนื้อที่เฮาใหญ่อยู่บุญบ้านเฮาใหญ่อยู่
20 ไร่มันก็ไปมองไก่ก็บ่เห็นก็บ่อยากเบิ่งเลย
เนี่ยมันบ่ได้ไปจับมือเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวให้อุ้งอิงจับมือเราได้เด้อจุ๊บๆแน่
เนี่ยเดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยอุ้งอิงกันย่างผ่านไปนี่ละจ้าจักหน่อย
แต่หมอไปสมัครใหม่ๆพุ่นเนาะ ว่าก็มาเบิดทุกคนล่ะ
ครับ อันนี้น้องฝ้ายเวลาเด็กๆออกเด็กๆคือกัน
หนูเป็นน้องฝ่ายเป็นบ่
แม่นค่ะ เสียงเริ่มไปแล้วล่ะเป็นหวัด
อันนี้
ของน้อง
อันนี้
คุณครูคุณครู
จับแต่อุ้งอิงอย่างเดียว
ไปแล้วเบิ่งอยู่แล้วรู้จักว่าเป็นคุณครูน้องอุ้งอิง คุณครู
อันพ่อยายนนท์บ่ได้มาบ่
ไอ้นนท์กับว่าท่านได้มาจ้าอีก2 มื้อเราไปซ่อมรถอยู่ ซ่อมรถลำโพงเดี๋ยวรถลำโพงคว่ำแม่นจ้า
อันนี้ลำโพงนี่
จ้าดังดีคือกัน อันนี้ของทีมงานนั่นบอโจแล้วติดต่อมามันก็เป็นของไทยเฮานี่แหละค่ะ ของสุดสแนนหมออันแน่ของอาจารย์ ของทางอุบลแน่สินะค่ะ ของดีคือกันของหมออันก็มี
เล่นเล่นเล่นพ่อจะคุ้มบ่
แจ้งมาผู้เลยแม่
นั่นเห็นบ่
แจ้งมาอุ้งอิงออกก็สิ4-5 ทุ่มพุ่นละจ้ะ
พูดอะออกเดินอยู่อะ
ออกเด็กออกเด็กอุ้งอิงออกเด็ก5 ทุ่มคอนเสิร์ตช่วง2กลางๆหลังตลกแล้ว
บอกคือว่า 3 ทุ่ม
3 ทุ่มหัวก็เริ่มเล่น
อยู่ได้บ่หรอกหัวนอน
นี่แล้วนอนท่า
อันนี้มาฮอดปานไหนนี่บ่ายเท่าไหร่
หนูบ่จ้าหนูมาหอดประมาณเที่ยงมื้อนี้
แต่รถของเพิ่นนี่มาช้ากว่านั้นแม่นบ่
เพิ่นแล่นเร็วบ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบรรทุกของก็สิแล่นได้ประมาณ70-80
มาจากบุรีรัมย์มาสายนี่บ่
จักหนูก็ให้ผู้จัดการขับหนูนอนมาสุดทาง
ตาพญานี่แม่มันบ่ไกลนี่
อืมกับบ่ไก่200กว่าโลจ้ะจากงานเมื่อคืนวันบ่ไก่พะนะ200กว่าโลบ่ไก่ไก่อยู่พี่น้องเอาอีแม่พักผ่อนรอจะข้าวเด้อค่ะเฮ้ยสะอ่อนแท้นี่แม่เฮียนี่เอาฮอดเปมานี่แม่มาเอาแท้แท้
บอกว่าให้ฝากไว้เด้อเออเจ้าเอาเนี่ย
คือหยังเนาะนี่มันนางเอกมัน
น้องไฟจ้าน้องไฟจ้าอีแม่เอา
จ้า
เตรียมตัวรอหมอลำจะเข้าเด้อหมอลำเห็นตอนนี้ก็สิเก่าๆเนี่ยจักหน่อยจ้าอีแม่บ่ทันได้งาม อุ้ย เบิ่งแน่สะอ่อน FC อันผู้ปูสาดอยู่หน้ารถหกล้อนี่แหม แน่นอนอีหลี FC สาวน้อยพี่น้อง คานไฟบ่ทันได้ขึ้นอยู่แต่ว่าเพิ่นปูสาดใกล้สิเต็มลานแล้วนะคะ อัปเดตหน้าเวทีมื้อนี้ ฝ้าย นิลุบลมาฮอดหน้าเวทีแล้ว จักสิลมจักสิฝนละมื้อนี้ มาฮอดประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะคะ เฮาก็มาเก็บบรรยากาศด้านหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ นี่ก็สิเป็นพวกร้านขายของต่างๆ นะคะ อันนี้ก็คือขายอยู่ในบริเวณหน้าเวทีเลยนะคะ บ่ได้กั้นฮอดสังกะสีว่ะ คือกั้นอยู่ เอากั้นอยู่ เพิ่นกั้นหม่องหน้างานหม่องที่อันย่างเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง ไปบัดนี้เฮาไปหากินข้าวผู้จัดการกระทะ ออมแอมล่ะ โอ้ ย่างไกลเติบตัวล่ะ ออมแอมล่ะ เอา ได้หยังล่ะ โอ้ย เยยเยย
พี่ไผ่กับรถแห่สิริพรอลังการมาก
โอ้ มันจ้างรถแห่พี่ไผ่กับอันแม่นางสิริพร อู้ ป๊าด ไอ้ที่ว่าอันหรูๆ แพงๆ นะแม่นบ่
มีไว้ประจำที่นี่แล้วค่ะ
โอ้
ลูกศิษย์พระอาจารย์ค่ะ
โอ้ เพิ่นก็เลยจอดไว้นี่เลย
อาจารย์นำชัย มาบ่อย
เพิ่นก็เลยจอดประจำการไว้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ ดีจัง ว้า สุดยอดเลยพี่น้อง นี่เป็นรถแห่ที่ เป็นรถแห่ทีมที่แบบสุดยอดที่สุด เอาเป็น อันนี้คือท็อป 5 ของรถแห่ในประเทศไทยอ่ะ ก็คือจอดอยู่เนี่ยสองคันแล้วอ่ะ ป๊าด บารมี บารมีเจ้าอาวาสเพิ่นแหม โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าพาพี่น้องไปย่างเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งคร่าวๆ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ค่ะ อุ้ย พูดอะ คานไฟบ่ทันได้ขึ้น แต่ว่าปูสาดเต็มลานอันเนี้ย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ